สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพากย์ไม่ยากถ้าอยากแต่งตัวเป็นนะคะ ก็คลิปที่แล้วเนี่ยลงผิดนะคะ เพราะว่าเราจะพากย์สลับกันนะคะ ก็คือ อย่างเช่นวันนี้เป็นไม่ยากถ้าอยากแต่งตัวเป็น ส่วนวันอื่นเนี่ยก็จะเป็นไม่ยากถ้าอยากน่ารักนะคะ ก็เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ตอนอย่าแต่งตัวตามแฟชั่น รับซ่อมเสื้อผ้า นี่นุ่นเหรอ ไม่น่าเชื่อ คุณแม่คะ ใช่นุ่นจริงๆเหรอคะ ไม่น่าเชื่อ ไม่รู้สิ รูปเล็กขนาดนั้น ถ้านุ่นไม่บอกก็คงไม่รู้ แม่คะ หนูให้ดูรูปแล้วไงคะ จริงๆด้วย เพื่อนๆจะรู้ไหมว่าเป็นฉัน พรุ่งนี้ต้องแต่งตัวสวยๆซะแล้ว รูปเล็กนิดเดียวใครจะจำได้ แม่คะ หนูขอของขวัญวันเกิดล่วงหน้านะคะ แม่ยุ่งอยู่น่ะ นะคะแม่ ครั้งเดียวเอง เดี๋ยวหนูไปดูเองค่ะ ห้างสรรพสินค้า ว้าว ชุดสวยๆเต็มเลย ชุดนั้นกำลังฮิตเลย ฉันเห็นดาราใส่ด้วย สวยทุกชุดเลย แต่ซื้อได้แค่ชุดเดียว ลองใส่ดูไหมคะ ลองได้เหรอคะ ได้สิคะ เสื้อขนเฟอร์กำลังฮิตนะคะ ดูเวอร์ไปหรือเปล่านะ เขิน นุ่นสวยจัง สวยมากค่ะ นี่เพิ่งมาใหม่เลย ตาถึงจริงๆค่ะ ถึงดูไม่ค่อยเหมาะแต่ก็กำลังฮิตเลย เอาชุดนี้ค่ะ วันต่อมา เด็กที่นี่ได้ลงนิตยสารล่ะ พี่เก่งจะรู้ไหมนะว่าเป็นฉัน จิ๊บ นี่เธอใช่ไหม อะไรเหรอ นางแบบที่เดินแฟชั่นโชว์ นี่เธอใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ฉันหรอก อ้าว แล้วใครล่ะ ขวับ ไม่รู้ว่าเป็นฉันก็ไม่เป็นไร แต่ทำไมต้องคิดว่าเป็นจิ๊บด้วยล่ะ มันน่าน้อยใจ ถึงจิ๊บจะบอกว่าไม่ใช่ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเธออยู่ดี ดีนะที่ไม่ได้บอกใคร ไม่งั้นโดนล้อแน่ นุ่น ดาราเหรอ เค ทำไมมองแบบนั้นล่ะ มีอะไรเหรอ รู้จักแต่งตัวแล้วนี่ ใส่ชุดตามแฟชั่นแบบนี้มิน่าถึงไม่มีใครรู้ว่าเป็นเธอ ทำไมต้องซ้ำเติมกันด้วย ฟึบ ขวับ ยังไงก็ไม่มีใครรู้อยู่แล้วนี่ นุ่นเหรอ ไม่ใช่หรอก นักข่าว มุงอะไรกันน่ะ ดูสิ เด็กคนนั้นดูมีสไตล์มาก ถ่ายไปลงหนังสือเลย กรี๊ด เท่จังเลย แชะแชะ พวกเรามาจากนิตยสารเซเว่นทีน มาถ่ายแฟชั่นตามโรงเรียนน่ะ ไม่ต้องห่วงนะ รับรองดูดีแน่ หลายวันต่อมา กรี๊ด ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ เฮือก สไตล์การแต่งตัวของเคดูล้ำสมัยเหมาะกับตัวเอง ส่วนฉันถึงจะใส่เสื้อผ้าที่กำลังฮิต แต่ก็ดูไม่เหมาะ ล้ำสมัยสไตล์ยอดเยี่ยม ตามแฟชั่นสไตล์ยอดแย่ ไหนบอกว่าออกมาดูดีไง ไม่สิ ฉันผิดเองที่ซื้อชุดนี้มาใส่ คอยดูเถอะ ฉันต้องกู้ศักดิ์ศรีคืนมาให้ได้ มุ่งมั่น วิธีเลือกเสื้อผ้าอย่างชาญฉลาด 1. อย่ายึดติด เสื้อผ้าที่กำลังฮิตไม่ได้เหมาะกับเราเสมอไป 2. สิ่งที่อยู่ในตู้เสื้อผ้า สำรวจตู้เสื้อผ้าของตัวเองก่อนซื้อ จะได้ไม่ซื้อมาซ้ำอีก 3. อย่าหูเบา อย่าหลงเชื่อคำพูดชักชวนของพนักงานขาย 4. ถามให้รอบคอบ ต้องถามให้ชัดเจนว่าเปลี่ยนหรือคืนสินค้าได้ไหม สำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้วกับไม่ยากถ้าอยากแต่งตัวเป็นนะคะ ก็ดูเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ ก็วันนี้มีแถมนะคะก็คือวิธีเลือกเสื้อผ้า ส่วนวันต่อไปจะเป็นยังไงนั้น อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ